คุณเชื่อไหมครับ ว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในโลกที่ธรรมชาติอนุญาตให้โกงความตายได้ เจ้านี่คือแมงกะพรุนอมตะ หรือในชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Turritopsis dohrnii ครับ ปกติแล้วสัตว์ทุกชนิดบนโลกเกิดแก่และก็ต้องตายใช่ไหมครับ แต่กฎข้อนี้ใช้ไม่ได้กับเจ้าตัวจิ๋วนี่ครับ เพราะเมื่อไรที่มันแก่บาดเจ็บหรือป่วย แทนที่จะตายมันกลับกดปุ่มรีเซ็ตตัวเองซะงั้น โดยมันจะหดตัวลงไปกองกับพื้น แล้วเปลี่ยนร่างย้อนวัยกลับไปเป็นโพลิป หรือทารกใหม่อีกครั้ง ลองจินตนาการถึงผีเสื้อที่สามารถเปลี่ยนร่างกลับไปเป็นหนอนดูสิครับ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แต่เจ้าตัวนี้ทำได้ กระบวนการนี้เรียกว่า transdifferentiation ครับ มันสามารถสร้างเซลล์ใหม่แล้วโตกลับมาเป็นแมงกะพรุนหนุ่มสาวได้อีกรอบ และที่พีคที่สุดคือ มันทำวนลูปแบบนี้ได้ตลอดกาลไม่มีวันหมดอายุขัย ถ้านักวิทยาศาสตร์ไขความลับยีนของมันได้ มนุษย์เราอาจจะไม่ต้องแก่ตายอีกต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเลือกหยุดอายุตัวเองได้ คุณอยากจะหยุดไว้ที่กี่ขวบ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตาม AI ชัดๆ ไว้ สาระล้ำๆดีๆ แบบนี้มีมาเสิร์ฟให้ทุกวันครับ